สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้อยู่ในงาน Japan Rail Model นะครับหรือ JRM 2024 นะครับ ก็จัดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับที่บริเวณชั้น M ก็เป็นงานนะครับที่ แสดงโมเดลรถไฟนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยขาย ก็จัดขึ้นนะครับในวันที่ 8 ถึง 9 มิถุนายนนะครับ 2564 วันนี้ผมมาวันที่ 9 นะครับซึ่งเป็นการจัดงานวันสุดท้าย นี่นะครับก็ จะมีค่าเข้างานนะครับคนละ 50 บาท ด้านหน้างานนะครับก็จะมีโปสเตอร์นะครับรูปรถไฟญี่ปุ่นนะแล้วก็รถไฟไทยนะครับขายราคาใบละ 30 บาท แล้วก็มีเป็นเสื้อนะครับ ก็สนใจก็มาดูกันได้นะ เดี๋ยวเราก็อาจจะไปเข้างานนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับเขาก็จะให้เป็น wristband เนี่ยมา
กันมากแต่มีรายละเอียดแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
นี่นะครับก็บริเวณตรงกลางนะครับมีจัดแสดงโมเดลรถไฟนะครับแล้วก็วิ่งโชว์ ส่วนบริเวณรอบเนี่ยก็มีร้านขายนะครับของ โมเดลต่างๆ ก็เดินชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ ใครสนใจอะไรก็มาดูกันได้ นี่ก็จะเป็นโซนนะครับร้านขายโมเดลต่างๆนี่นะครับก็มีโมเดลคันใหญ่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็มีรถไฟวิ่งอยู่ แล้วก็เป็นการจัด เหมือนจริงมากนะครับ ก็มีโปสการ์ดอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นของรถไฟญี่ปุ่นแล้วก็รถไฟอเมริกา นอกจากของญี่ปุ่นนะครับนี่ก็มีของไทยด้วยนะครับอันนี้เป็นโมเดล สถานีบ้านปินนะครับซึ่งอยู่สายเหนือ นี่นะครับก็ดูราคานะ 1,600 บาท เป็นสถานีนะครับส่งมาตรฐาน นี่นะครับสถานีกันตังนะครับ สวยงามมาก มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก โมเดลรถไฟไทยนะครับหัวรถจักรกรุ๊ปนะครับแล้วก็DD51 มีพวกตู้สินค้านะครับ
แปลว่าไอ้เนี่ยไม่มียางติดไปเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่มียาง
มีรถเมล์อยู่ด้านบน นี่นะครับก็ ด้านหลังก็มีบตคนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับก็เป็นรถดีเซลราง มี นี่นะครับ รถจักรกรุ๊ป
300 มาโชว์ด้วย
มาดูในส่วนของอะไรนะ rail fan rail fan นะครับมีของที่ระลึกเยอะแยะเลย พวงกุญแจนะครับถุงผ้า
มี CSR มาโชว์2ตัว
นี่นะครับถุงผ้าลายปู่นะครับแล้วก็
ติดวาระ
พวงกุญแจนะนี่หลากหลายรูปแบบ
CR
มีกระดาษนะครับแล้วก็โมเดล
300 กับ CR 200J ตัวที่เป็น cab car
นี่นะครับมีโมเดลวิ่งโชว์นะครับรถไฟกับรถไฟฟ้า
แล้ววิ่งสวนกันเรา
BTS ตอนปี 48 เข้ามาใหม่ๆอะรถวิ่งแค่อ่อนนุชอยู่นะ แบริ่งอ่อนนุชยังไม่ถึงนะ
ก็มีขายโมเดลนะครับทั้งรถไฟไทยแล้วก็รถไฟต่างชาติดูบริเวณนั้นนะครับมีรถจักรไอน้ำ สังเกตดีๆนะครับด้านบนมีรถจักร CSR นะครับแล้วก็ QSY พร้อมตู้สินค้า จะมีหนังสือนะครับรถไฟญี่ปุ่น นี่นะครับก็มีโมเดลรถไฟนะครับลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะเป็นรถญี่ปุ่น เราก็เดินชมในส่วนของร้านขายโมเดลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปชม โมเดลรถไฟที่วิ่งกันจริงๆนี่นะครับส่วนด้านนอกเนี่ยเราก็ เห็นวิวดีนะนี่นะครับของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ โหอันนี้นะครับเรียกได้ว่ามาเป็นญาติเลยนะครับผม <laughs> เนี่ยมีตู้สินค้านะครับแล้วก็ มีโมเดลรถไฟไทยนะครับนี่นะ เป็น GEK กับ Alstom ก็บรรยากาศในงานนะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินชมบริเวณที่โชว์โมเดลรถไฟวิ่งนะครับ มาดูรถไฟญี่ปุ่นนะครับวิ่งนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นฉากภูเขาไฟฟูจินะครับแล้วก็ ดูรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน นี่นะครับสวยงามเลย รถไฟนะครับวิ่งสวนกันนะบริเวณอุโมงค์ มาดูมุมสะพานบ้างนะครับผม มาดูมุมสะพานอีกมุมหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็มีรถไฟวิ่งมาด้วย นี่นะครับก็มีวงเวียนกับรถจักรนะครับแล้วก็เป็นโรง รถจักรไอน้ำ
Running between Nagano and Yamanashi Prefectures, JR East's High Rail 1375 runs through the scenic highlands, which offers views of the starry sky at night.
ด้านนี้นะครับก็มีนี่นะ ครับเป็นเหมือน วัดของญี่ปุ่น ก็ดูสวยงาม
In Yamanashi Prefecture, Fujisanroku Railway the coast of the Seto Inland Sea. In Ehime Prefecture,
นี่นะครับก็มีรถไฟญี่ปุ่นนะครับก็จอด แสดงโชว์อยู่ ไม่แน่ใจนะครับเป็นตระกูลคีฮะหรือเปล่า อันนี้ก็มีป้ายบอกนะครับว่าเป็นตระกูลรถไฟชินคันเซ็นนะฮะ เนี่ยคันนี้นะครับเป็นลายดอกไม้นะครับน่ารักดี มีอักษร JR อยู่ นี่นะครับก็มีรถดีเซลรางนะครับคีฮะ48แล้วก็40นะครับ จอดแสดงอยู่ ก็เป็นดีเซลรางนะครับที่ไทยเราก็เพิ่งได้รับนะครับมาจากญี่ปุ่น นี่นะครับฝั่งนี้สีเขียว สวยงามนะครับ ส่วนโซนตรงกลางนี้นะครับก็เป็นโต๊ะสำหรับใครมีโมเดลรถไฟนะครับก็สามารถเอามาวิ่งโชว์กันได้ ก็จะอยู่ตรงบริเวณกลางของงานเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปดูโมเดลฝั่งนู้นกันต่อ มีรถจากอัลสตอมนะครับกำลังวิ่งมา โซนนี้นะครับก็มีรถไฟไทยให้เราดูเนี่ยเยอะเลยนะ นี่นะครับก็ยังเป็นตู้โดยสารนะครับสีเก่า มาดู QSY บ้างนะครับนี่นะ โซนนี้เราก็ได้ดูรถไฟไทยนะครับกันอย่างจุใจ มีตู้ชั้น3นะครับสีเดิมด้วย ก็คงจะเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนนะ มาดูรถ น่าจะเป็นอเมริกานะครับเข้าโค้ง เป็นรถบรรทุกน้ำมันนะครับเลี้ยวยาวมาก ส่วนฝั่งด้านนอกนะครับก็เป็นรถไฟไทยที่เราเพิ่งได้ดูมาเมื่อสักครู่ โอ้ตู้สุดท้ายสวยมาก อันนี้เป็นขบวนรถบรรทุกทหารนะ ก็มีรถตู้เดียวนะครับวิ่งไปต่อ แล้วก็มีอันต้อมนะครับกำลังมาก็ดูไป3ขบวนเลยนี่นะครับ ถัดจากอันต้อมนะครับก็มี QSY มาอีก นี่นะครับก็เป็นจังหวะสวนกันพอดี ผมเห็นด้านข้างของบตคนะครับเขาเขียนปิโตรเลียม สามขบวนเลยนะครับตีคู่ <laughs> ทั้ง JR นะครับแล้วก็รถไฟไทย มีรถบรรทุกถ่านนะครับแทรกมาบริเวณ ขบวนที่2นี่นะครับเป็นชุมทางรถไฟเลยนะครับ <laughs> ขบวนนี้นะครับท้ายขบวนก็มีบรรทุกรถด้วย รถบรรทุกทหารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรถลิ้ว JR นะครับแบบขบวนเดี่ยวๆตีโค้งมาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหัวรถจักรนะครับของอเมริกาแล้วก็จอดเรียงกันอยู่3คันนะครับมี นี่นะครับรถจักรจะดีเซล มีรถจักรฮิตาชินะครับสีดั้งเดิม แล้วก็ อันนี้นะครับไม่แน่ใจของประเทศไหน ด้านหลังก็เป็น GEA นะครับ 4544รถไอน้ำ มาดูโซนนี้ต่อนะครับ สวนกัน2ขบวนเลย ตรงนี้ก็เป็นสะพานยกระดับนะครับเดี๋ยวมาดูรถขึ้น เดี๋ยวมาดูมุมผ่านสถานีบ้างนะครับ มาดูกันต่อนะครับผมอันนี้หัวเหมือน DD51 เลย ก็มีรถน้ำมันสีดำนะครับวิ่งสวนมาพอดี เดี๋ยวมาดูรถวิ่งผ่านสะพานนะครับ โอ้สวนกันพอดีเลยสุดยอด นี่ก็เหมือนกับเป็นรถรางนะครับ2ตู้วิ่งระยะสั้นๆในเมือง อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นรถบำรุงทางนะวิ่งมา ไม่แน่ใจนะครับจะไป โรยหินที่ไหน <laughs> นอกจากนั้นนะครับก็มีหัวรถจักรไอน้ำนะครับคันเล็ก บรรทุกตู้สินค้ามาพร้อมกับรถน้ำมัน
This vehicle is being used to research and develop the next generation Shinkansen bullet train. It's currently running tests at Station
เดี๋ยวเรา มารอชมรถไฟนะครับเข้าสถานี
The Shinkansen line is currently under construction and
เหมือนกับเป็นJR หรือเปล่าฮะสีน้ำเงิน
Once finished, the line will extend all the way to Sapporo 1,000 kilometers from the starting point.
นี่รถไทยนะครับ มี JR West พร้อมกับ บชส.
Established in 2001, the institute conducts regular related R&D.
มาดูรถไฟลอยฟ้ากันบ้างนะครับ วิ่งผ่านเมือง
Of the two
เดี๋ยวเรามาดูรถข้ามสะพานนะครับ แล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
The two different shapes were designed to compare air resistance and impact noise caused by pressure waves generated when entering
ด้านบนก็มาอีกขบวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูริ้วขบวนรถไทยกันบ้างนะครับ เป็นรถจักรนะครับลากJR West มา
The window shape can affect the amount of noise generated by ground systems, so they are testing different wind
เดี๋ยวมารอชมรถไฟนะครับวิ่งผ่านชานชาลาสถานี มาดูรถข้ามสะพานนะครับบรรยากาศแบบญี่ปุ่น มาดูบรรยากาศนี่นะครับข้ามน้ำนะ ตรงนี้โค้งนะครับ มาดูมุมรถตีโค้งนะครับ พร้อมกับบรรยากาศต้นไม้นะครับสวยงาม นี่นะครับก็มีการจำลองได้อย่างสมจริงนะครับมีเซเว่นแล้วก็เป็นเมืองนะครับบรรยากาศแบบญี่ปุ่น มาคันเดียวนะครับน่ารักน่ารัก เข้าอุโมงค์ไปนะครับ มีขบวนนะครับกำลังจะออกมาจากอุโมงค์นะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับในงานJapan Rail Model นะครับหรือ JRM 2024 ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ชมโมเดลรถไฟกันอย่างจุใจนะครับ อันนี้นะบรรยากาศวันสุดท้ายพอดีก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ